กราบ สวัสดีพี่ ป้าป้าลุงลุงพี่น้องกับยายหมามงหมาแมวอ่ะนะจบ
คือหมามุงหมาแมวดูเลยนะครับ
ครับอ่ะโอ้ย ช่างมันเถอะครับอันนี้ ถ่ายยังวะถ่ายแล้ว อ๋อตอนนี้ก็อยู่กันใน เกมอะไรเอ้ยอยู่กันในเอ้ยก็ผิด อยู่กันในเกม Contra ของเกมกากๆเก่าๆแต่มีคุณค่ามากมายถ้าไม่มีเกมนี้คงไม่มีเกมขายฟิตนะครับ <laughs> ก็ซึ่งวันนี้อยู่กันในรายการTonrockgamer อยู่กับคุณไดมอนด์ไดมอนด์ นะเดี๋ยวเขาเล็งเลยกดโอเคไป ไม่ค่อยรับเลยมีปิงตัวหนึ่ง ดู
นี่ครับเกมเก่า
เฮ้ยก็ผิดกด S อ๋อ ใครเลือก กดไปเลย
โอเคครับกดไปแล้ว
ได้ไงวะเฮ้ยได้ไง คือ ได้ไงอ่ะ
โอเคมา
นี่
ก็กด
นี่
Z อีกแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย วิ่ง go the round เฮ้ยข้างล่างล่างไฟฟ้าได้ก็อ้าว
ตายไป
ไฟฟ้าได้ก็ เฮ้ยคุณเก็บ
อุ้ยยุงครับ
เลยคุณเก็บเลยมีไฟปะไม่ใช่มีไฟ เฮ้ยนั่นไรยิงขโมยยิงขโมยมันเป็นของ item มันเป็น item เฮ้ยระวังระวังระวังตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ตาย
ต้องหาชีวิตมาเพิ่มแล้วแล้วกูอยู่ไหน
ดูบนเนี่ย
แล้ว
ดู
ไอ้เหี้ย
อุ้ย ดูละ
คุณสะพานคุณไม่ได้หวังครับ นี่
โอ้ยค่าเดียว
เฮ้ยยิงข้างบนไง
เอามาเนี่ย
ยิงมันยิงมัน
นี่ยังไม่ถึงบอสเลยนะครับเนี่ยลบไปหนึ่งชีวิตแล้ว
เอาไปเลยระวังระวังระวังหนึ่งไฟฟ้าได้ก่อนไฟฟ้าได้ก่อนยิง
อ้ว สุดชีวิตเพื่อชาติเกือบแล้วไปเร็ว
จ้าอ่ะ อ๋อ จ้า นั่นอะไรน่ะ กู
เล่นมาแป๊บหนึ่งแล้ว
ขอได้ไหม ฉันขอได้ไหม
เฮ้ยบอสลง
เอ้ ย
เดี๋ยวตายไปก็ตาย
อ๋อกดรัวแล้วกดรัว วันนี้ไปผ่านไหมผ่านไหมปล่อยไป หน้าต่อไปนี่น่าจะยากแล้วครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยกระโดด
No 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 ไม่มีไม่เอ็ม
กระโดดกระโดดเอ้ยของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ เอ้ย หมอบ ไม่งอเสือโผล่ตรงหน้าเลย เร็วแล้วผมยังไม่เกิดผมคุณต้องมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้
โอ้
คุณต้องมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้เลเซอร์ แอะ คุณจะรอดหรือไม่ อยู่ที่ตัวคุณแอะ โอเค
โอ้ชี
โอ้เชียนะ คนนี้ไหม jungle
ป่าทึบ
ไอ้กูเป็นตัวอะไรวะอ๋อ
คุณเป็นวัว
กินขบวน
เฮ้ยเจ้าเอา เฮ้ยผมขอ
ขโมยขโมยยิงขโมยยิงยิงคน ยิงขโมยยิงคนเออคุณเก็บเลย เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เอา
ก็มาหมอวิ่งหมอวิ่ง
จี
ลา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 
ยิงก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่เอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ดูความสภาพไปได้
จอ แอะ
เอา
ทำไมกูต้องมีชะตากรรมอย่างนี้ด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าคนธรรมดามันจะยืนยิงแบบนี้ได้
ก็ contra ครับ เอ้ยเอ้ยโอเคมีทหารราบมีทหารราบทหารน้ำตกทหารน้ำตกทหารราบทุย ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
จะขึ้นไปยังไง
จ้า ขึ้น
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เหมือนกันว่า F กับ S อะไรอะแฟกเหรอ เอ้ยเอ้ยเฮียเกือบ ผมเป็นทหารราบ
นี่มันลูกกระสุนเทพ
เฮ้ยคุณเก็บเอาไปใช้เก็บเอาไปใช้เอาวาง
ปืนชี้อะไรเนี่ย
จ้า
โดนไม่ถึงนะครับคุณโดนต่อไป
จ้า
ตรงนี้จำได้ดีแล้วครับนั่นไง
ความทรงจำที่โหดร้าย ยิงล่าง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 อะไรล่างคืออะไรเช็คดิเอ้ยเอ้ย S ของเราได้อะไรวะ ระวังระวังระวังคุณจัดการคุณจัดการ จริง
กลับไปแล้ว
จ้า
Yes
ไปข้างล่างไงวะผมเก็บเอง
จะเอาไหมครับเอาเอส
S คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เออแบบกระจาย กระจาย for free ทุย เฮ้ย
เกือบ
มันไม่ใช่ไมค์ครับเนี่ยเอ้ยขบวนเกมกันยิงเผื่อได้มีไฟได้เลเซอร์ได้เลเซอร์กับ rocket ใช่ป่ะ
เอ้า
เอาเก็บไปดูแล้วอ่ะ
ลงหมดเลย เอ้า
คุณไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอ้ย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 
เกือบล่วง
ยิงยิง จอ จอยิง
ไปเร็วไปเร็ว
รีบหนีรีบหนีจอตรงนี้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมองมองข้าง ฟิลลาบ คนไฟก่อน
เจอเอ้ย
จอ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะได้ไงจอตรงนี้แอะ จังตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาสองทางมันมาสองทางมันมาอยู่ยิงมัน
ฮะ เอาอีกผ่านไปเลย ไอ้ยะ เหนื่อยเหนื่อยใจเหนื่อยใจเหนื่อยใจยิงข้างล่างหน่อยเฮีย แล้วยิงขโมยก่อนยิงตัวบนยิงตัวบน
โอ้ ตาย game over ชนะด่านนี้ไปให้ได้
จอ เอ้ยเฮีย
ไม่เห็นชีวิต
เอ้ย ยิงเข้าตัวยิงตัวล่างก่อนเนี่ยไม่ได้ยิงตัวล่างเลย
โอ้โห จะเที่ยวไปไหน มันตายแล้วครับมันจะ
อ่ะไอ้เหี้ย
ตายก็ตาย
ไอ้สัตว์ fuck very much ไอ้เหี้ยกดเลย
หัวหน้าไปก่อนเลย
fuck fuck
What the fuck
โอ้ย fuck ฟอนเหรอมึงฟอนล่างแล้วล่าง เอี้ย
ทำไมครับ
ง่วงง่วงง่วง เอ็มตัวเอ็มเอ็มได้เลย
เอาคุณเอาไปครับเอ็มตัวเดิม
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมจะเอาขอเอาตัวนี้
คืออะไรเอ้ยเฮียโอ้โหเกือบ
ฟิวชั่นเอา
ตัว rocket มาเหรอ
อ๋อยิงตัวครับ
ล่างล่างล่าง
คล้ายๆลูกคล้ายๆช็อตกัน เฮ้ย แล้ว
ฟ้าฟ้องไปเลย
เดี๋ยว อีกความฝัน
ยิงเลยยิง ยิงต่อยิงต่อยิงต่อคนยังยิงต่อเฮ้ยผมยิงกัน ยิงเอสอะพังไปแล้ว
เอสยังไงเราก็เก็บไม่ได้เดี๋ยว
ไปละ เอ้ยข้างโอเค ฟัก จ้า ผ่านมาเลยผ่านมาเลยไม่ต้องสู้ก็ได้ จำได้ป่ะไอ้ที่ป้อมปืนสองอันอะเราต้องยิงอะ เฮ้ย
มาเร็ว
ลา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 
จบไปเร็ว
ทำไมกูต้องเป็นไอ้ อ้า มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ผ่านไว้ผ่านไว้ผ่าน ผ่านไปวิ่งมาเลย
ลบ โอ้ยมันอันตรายแท้
เอ้ยโอ้ มอบ เฮ้ยเกือบเฮ้ยผมว่าป้อมปืนหรือเปล่าไม่ใช่ป้อมปืน คนยิงนี่
อืม A เอา S ไป
โอ้ยผมจะไปเอาเอส
S เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังมัน
ขยับไม่ได้ ฝากลูกเบียร์เขาด้วยเจ้าเดือฝากชีวิตแล้ว
ฮึบ จะหมดแล้วนะ อาจจะหมดเจ้าเอง
ยิงยิงยิง นี่คือคำสั่งอย่าตาย ไอ้นั่นมัน RS เย้ นี่
ปืนที่อะไรเนี่ย
ไอ้ภาคนี้มันฟิวชั่นของได้นี่ เลเซอร์แบบใหม่ กระโดดกระโดด ยิงเลยยิง มันยิงไม่ถึงวะ คุณผ่านมาก่อนคุณผ่านมาก่อนเลย เอ้ย
สุดท้ายข้าก็ยังไม่ตาย
Fuck แอะ
What the fuck say
เฮ้ยเพราะคุณ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้เรา นี่11 นาทีแล้วเนี่ย
เอาหัวหน้าทำไมท่านตายหมดอย่าง
เจ้าอะไรไปกด enter เลย ฟังอยู่ฟังอยู่
ขยาวครับ
กู เฮ้ยยิงโคตรเลย เดี๋ยวผมจะลองฟิวชั่นของ ฟิวชั่น ไม่ฟิวชั่นของไม่ทัน
What the fuck say
ฟิวชั่นของไม่ทันเว้ย
เป็นตัวโดด
เฮ้ย
หัวหน้าไปแล้ว
กูจบ
จมน้ำตาย
<laughs> โอ้แอบได้เลยไม่บอกอ่ะ ตอนนี้ผ่านได้เลยครับ
เฮ้ยมันเหยียบใครเหยียบใครเฮ้ย
เฮ้ยเรา stealth ไปเรา stealth ไป เฮ้ยผ่านไปไม่ต้องยิงก็ได้ยิงยิงยิง ยิงไม่โดนกาก โอเคป้อมปืน เกมนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้ my god มาก
ใช่โคตรเหมือนกัน
กู เพราะกูชอบรถไฟอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไอ้สัตว์
อะไรวะ
ง่วงง่วงง่วง จัดการเลย
เฮ้ยข้างล่างมั้ง
จอ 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 ฉันลงต้องยังยอไฟหยบ
ข้ามไปข้ามไป
จอ แอะ ง่วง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 บ่อยง่วงบ่อยช่วงนี้อีอ่ะยิง เดี๋ยวเรามีเวลาไม่มากเรามีเวลาไม่มาก
วิ่งไปวิ่งไป
เรามีเวลาไม่มากแล้วนะ ฝากชีวิตฉันอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว
ซาร่าเจ้าอย่าตาย
กูไม่ใช่ฟาร่ากูคือเดวิด
เปียวเอสเร็ว
นี่มาแป๊บซี่ทุย
เอ้ยเดี๋ยว
กระจายช่วยได้นะ เฮ้ยยิงคน ไปเก็บเลยไปเก็บเลย ไอ้เคียทันปะเฮ้ยคุณลองเก็บไปเก็บอีกอันนึงไปเก็บอีกอันนึง น่ายิงเร็วอ่ะโอ้ยค้างโอเค
ขึ้นมาเร็ว
ไปไปไปข้ายังไม่พร้อม
เจ้าลุกขึ้นมาก่อนที่เจ้าจะตาย
เจอ
เนี่ยตั้งแต่ตัวเนี้ยมันต้องฆ่าหมดเลยเฮ้ย
เจ้าดูดิเที่ยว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  ไปเลยไปเลย
ไม่ มันไม่มั่นใจหรอ
ข้าเขาอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ถ้าขนาดเฮียเลยโดนทีถึงตาย เอาเป็นร้ายแรงมากเลยนะ
ใช่แต่ไม่โดนทีเดียวต้องตาย เนี่ยตั้งแต่วันนี้ต้องฆ่าแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน เอ้ย
มึง
ข้ายิงอยู่ข้ายิงอยู่ ลบ ไปเลย ใครยิงขโมยใครยิงขโมย
เดี๋ยวเจ้ายิงเดี๋ยวข้ายิงตรงนี้
เดี๋ยว ใครยิงขโมย มันไม่โผล่หัวมาเว้ยโหละ ยิงกับป้อมปืนยิงป้อมปืน
พังแล้วไปได้แล้ว
ยิงละยิงล่างยิงล่าง อันนี้มีทุกอันนะครับทุกภาคมันต้องมีอันเนี้ย
พังแล้ว
เย็ด
เย็ดโย
ไปต่อไปต่อ เอาแหลก
เออ
มีกระโดดไปอย่างเท่
ต้องเดินไปเองด้วย
เย็ด
โอ้ผมดูว่าไม่ตายสักรอบ
เนี่ยดูกูเนี่ย นี่ best one กดไปกดไป
เบสมัน เฮ้ยนี่มัน
นี่มัน เฮียลบลบลบไอ้เฮียอ้า
หินในไมค์ครับ
หลบท่านหลบท่าน มอบกดมอบกดมอบไม่ได้กดเลย
โอ้ยช็อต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  เออ
อย่าทำอย่างนี้กับข้าข้ามองไม่เห็นอ้า
โอ้ยช็อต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 
ยิงตรงกลางยิงกลางยิงกลาง เวลามันสับสนนิดนึงน่ะ
พยายามอยู่
เฮ้ย
พังแล้ว
พังแล้วไปต่อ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  มุมมองแบบโคตรเท่อะ
แปลงร่าง
หาที่หลบหาที่หลบหาที่ cover ไว้ ยิงตรงนี้
ยิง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 
พยายามอยู่พยายามอยู่ ปืนข้ายิงกระเด็นได้ เจ้าเฮ้ยเฮียหลบโอ้เกือบ
เกือบไปแล้ว
วิ่งไปเลย เดินให้เองน่ะ หาที่กำบัง พังแล้วหนึ่ง เฮ้ยนี่มัน
พยายามอยู่ครับ
เฮ้ยระเบิดระเบิดทอป โมโลทอปด้วยอ่ะ เฮ้ยยิงกลางยิงกลาง แล้วเวลาท่าตายมึงโบกมือ ท่าตายโคตรเหมือนโบกมือไปบายโลก ท่าตายโคตรฮาแบบเหมือนโบกมือและบายบายโลก
เมื่อไหร่มันจะระเบิด
เฮ้ยอีเร็วเร็วยิงมันยิงมัน
โอ้มันต้องมอบมันต้องมอบยิง โอเคระเบิดแล้ว
เราวงจรหายโอเคไปฟิวชั่นฟิวชั่น
ชัด มีสองตัว
ฟิวชั่น ฟิวชั่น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  หลบหลบหมอบหมอบยิงหมอบแล้วยิงยิงข้างบนเลยยิงมันยิงมัน ยิงลูกกระจอกลูกกระจอกลูกกระจอกเฮ้ยไอ้นั่นอะไรวะนั่นน่ะ
กดซัดกดซัดหรือเปล่าเออใช่กดซัด
นั่นมันอะไรอ่ะ เกือบ มันยิงปืนได้ด้วยฟาร่า
พังแล้ว
ไปลองจอนหายไปฟิวชั่นฟิวชั่นเดี๋ยวกันฟิวชั่น เฮ้ย ฟิวชั่นไม่ต้องออกไป
อุ้ยดิวิชั่นแพ้มีปืนสอง เฮ้ย
มา เฮ้ย
ด้านใหญ่ด้านใหญ่
ยิงลูกกระจอกยิงลูกกระจอก พังหนึ่ง
ยิงได้ทีละลูกเท่านั้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง โมโลทอฟ โอ
ฟิว้ชั่นเว้ย
เฮียฟิวชั่นโคตรเท่
เอา
ฟิวชั่นโคตรเท่ ฟิวชั่น ฟิวชั่นลบ
เอ๊ะ
นั่นอะไรอ่ะ นั่นมันคืออะไร แล้วฆ่าตายได้ยังไง
อยู่ตัวฮันดู
เดี๋ยว fuck fuck fuck
ไปอยู่ชิดที่ขอบไปมันยิงไม่ค่อยโดน หาจังหวะหลบเอา พังแล้วหนึ่ง
ยิงอยู่ยิง
โดดเออใช่แล้วโดดไง
โดดโดด พังหนึ่ง ยิงเลยยิงเฮ้ยวันหนึ่ง
พยายามอยู่
เฮ้ยไอ้กรด พังหนึ่ง
ยิง
อีกแค่นี้เดียวไปเลยมันต้องมีอะไรอีกแน่เลยทางตรงกลางนั่นไงกูว่าแล้ว
เหี้ยไม่หา
เอง ควยมากเลยโคตรควย
เดี๋ยวต่อกรกับวงจรให้
จ้า
เดี๋ยวเทพเลย
แล้วกูมาถูกส่งอะไรแต่นี้แบบไม่มีพวกแบบ support ให้อ่ะ
เฮ้ย
เอียตาย เอ้ยกระโดด ข้าไม่ไหวแล้ว
มันยิงมันยิงมัน
ไม่ไหว บอกลาโลกเลยอะ บอกลาโลก
ยิงโอเวอร์
ไอ้รู้สึกจะมีพลังระเบิดไม่ใช่เหรอวะ
โอ้
ไอ้หัวเริ่มใหม่ ไอ้ไฟ
โหเขาขนาดนี้เหรอไม่ต้องมาเริ่มใหม่เลย
เฮียจี้
เกมมันมันดี
จังเกิลเดี๋ยวหาเกมอื่นหาเกมอื่นกัน โอ้จี้